เดี๋ยวผมจะสอนสร้างวิธีทำ NPC Block แบบดีๆแล้วผมคลิปนี้นานเลยนะครับเพราะคลิปนี้ละเอียดมากคือต้องมี Input ก่อนคือตัวรับค่าเราสร้าง prompt block มา prompt block เนี่ยเราตั้งไปใส่รหัสเลยว่า 1A ไปเราต้องการตัวเช็คว่าบอทอยู่หรือเปล่าเป็น life block ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็น flip นะครับตัวนี้เป็น 1A 1B เป็นการส่งค่าให้ NPC block แล้วก็ NPC block นะครับผมตรงนี้ครับอันนี้เอาใหญ่ๆเลย ครับใครน่าเบื่อขอโทษด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องละเอียดจริง ผมเอาสูงหน่อย สูงแล้ว ขึ้นไหนขึ้นไหนเดี๋ยวมันติดพื้น แล้วก็ปรับเลยครับผมเป็น 1B คือถ้าเราส่งค่าเนี่ยบอทมันจะเกิดนะครับ แล้วก็ตั้งเลือดเอาเลือด10พอทดสอบว่ามันติดไม่ติดเพราะถ้าเกิดมันเกิดมามันต่อยเราเละแน่แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผม ผมตั้งชื่อว่า NPC ตั้งไปครับ แล้วก็ตั้งสไตล์ต่อสู้มี aggressive กับ passive ตั้งไป ถ้ามันถูกต้องเรากดตรงนี้ปึ๊บมันเกิดเลยเห็นปะแล้วมันจะอยู่ยาวๆแล้วปุ๊บเอ้ยไม่ไหวรำคาญรำคาญปิดมันตายเลย สอนทำ move set แบบละเอียดให้ NPC คลิปนี้ก็ช้าเหมือนเดิมนะผมเริ่มมาเรานี่เลยเริ่มจาก prompt block ก่อน ไอตัวเนี้ยคือตัวทำให้มันมีท่านะครับ เขียนไปแล้วผมว่า3B แล้วกันเพราะเดี๋ยวมาซ้ำตัวอื่นแล้วก็ขยายใหญ่ แต่อย่าเพิ่งไปใส่ตรงนั้นนะครับผมต่อไป move set block นี่ move set block นะครับ อันนี้คือตัวใส่ท่าแล้ว เราเขียนไป 3B ให้มันตรงกันมันต้องชี้กันอย่างนี้ แต่แล้วต้องการใส่ท่าครับผม อย่างแรกเลยคือท่านี้ผมก็ใส่ไป Rapid Blue อันนี้ก็จะเป็น move key นะครับผมใส่1ครับ ส่วนอันนี้เป็น move cooldown ใส่10ไปครับผม แล้วขยายให้มันใหญ่ๆนะครับ ทีนี้สมมุติเราต้องการให้มันมี4ท่าคุณ copy วางมาอย่างนี้ แล้วคุณก็ใส่ไปอีกท่าหนึ่งท่าแดงแล้วตอนนี้ใส่เป็น2นะครับถ้าใส่1เหมือนกันมันจะพัง แล้วท่าที่3เราทำงี้ แล้วก็เลือกอีกท่าหนึ่ง Rapid Punch จาก2ปรับเป็น3นะครับผมตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ปรับเป็น4ปรับเป็น4นะครับผมมันจะไม่ซ้ำพอไม่ซ้ำแล้วเนี่ยมันจะ work นะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการประกอบร่างเลยครับใหญ่ๆนะผมอันเนี้ยเพราะว่าเป็นตัวเช็คนะครับว่า NPC เราจะได้ท่าหรือเปล่าไม่ต้องใหญ่เลย แล้วก็ตรงนี้ แต่ประกอบตรงนี้ประกอบตรงนี้ ตรงนี้ผมมา ลากมานะผม อาจจะบั๊กไปหน่อยนะครับ ลองดู นี่มันมีท่าอะไรปะ เห็นไปปะ1ท่า2ท่าแล้ว ท่าสี่ ใช่เห็นปะครบแล้วครับผมสอนใช้งานระบบทีมให้ NPC เป็นไงไปดูขั้นตอนแรกเริ่มจาก torch box ก่อน แล้วขยายให้ใหญ่แล้วก็ใส่นะครับผมเราต้องการใส่ทีมสมมตินี่เป็นทีมแดงเราพิมพ์ว่า red 1ไม่สนใจบัญชีนะครับผมไปทดลองไปทำมาก่อนนั้นผมว่าจะ work ไม่ work นะครับ ต่อไปทีมบล็อก ทีมบล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ output นะผม ใส่แบบว่า red 1ให้มันชี้กันอย่างนี้ ทีนี้ เราขยับไซส์ใหญ่ๆเหมือนเดิมชื่อทีมเอาชื่อทีมเลยสีแดงนี่ แล้วปรับเป็นสีแดงสีแดงแล้ว แล้วก็ทำการประกอบร่างครับผม เนี่ยประกอบร่างครับ เดี๋ยวเราต้องใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆมันจะได้โดนง่ายๆครับผมถ้าเล็กๆมันอาจจะบั๊กไม่โดนนะครับ นี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลย เนี่ยเป๊ะแล้วครับผม แล้วทีเนี้ยถ้าคุณอยากทำอีกทีมหนึ่งคุณก็ copy ครับผมไปวางตรงนั้นครับอันนี้ผมทำไปแล้วนะครับผม ทีนี้ผมจะลองเสกมานะครับ ดู นี่เห็นไหมมันลุมตีผมเลยเห็นปะ สมมุติอย่างหนึ่งสมมุติคุณอยากให้นี่อยากให้แบบมันต่อยกันเอง คุณไปตรงนี้ผมตรง red เปลี่ยนเป็นตรงนี้เปลี่ยนเป็นคำว่า blue 1ทีนี้เรากดตรงทีมจาก red 1 blue 1ปรับชื่อเป็น blue blue ปรับเป็นสีฟ้า นะผมปรับเป็นสีฟ้านะครับ ที่ผมลองกดผมจะลองกดเสกดูนะ เห็นปะต่อยกันเองแล้ว สมมุติผม อยากจะให้มันตีนเองแล้วไม่สนใจผมด้วยคุณไปตรงนี้ NPC ปรับตรงนี้เป็นสีขาวถ้า NPC เป็นสีขาว ตรงนี้นะครับถ้า NPC เป็นสีขาว แล้วผมปรับเลื่อนเป็น10ปรับเลื่อนเป็น10ต่อยกันเสร็จเห็นปะมันไม่สนใจผมแล้วมันก็ระเหยเลย ทั้งหมดปีปานนี้ผม สอนทำ NPC มีเสื้อถืออาวุธเป็นไงไปดูอย่างแรกทำเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือตรงนี้มันจะมีใส่เสื้อใส่กางเกงคุณเอาเสื้อครัวไปใส่นี่มาแล้ว ต่อไปกางเกงเป็นกางเกง ตั้งชื่อได้คุณตั้งชื่อ นี่ตั้งชื่อทีนี้ต่อไปเราใช้มาเกตเทพเราใช้มาเกตนะผมใช้สูตรทับบล็อกไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าอะไร คุณจะผมเขียนไปครับว่า item นะ ก็นี่ครับผม item block ครับ สูตรนี้ไม่แนะนำนะผมบางทีมันเติมแหลกครับ ทำได้ครับบ่อย ตรงนั้นครับตรงนั้น เสร็จแล้ว โอเคนะผม item 1มาชี้กันแล้วนะครับ แล้วก็ ปิดไม่ให้ drop เปิดตรงนี้ ผมจะลองเรียกมาดูนะครับ เห็นไหมครับผมมาแล้วครับ นี่โหมันฟันโชว์แล้วนี่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผมและคำเดิมครับผมมีที่ขอนะครับมาเล่นด้วยกันได้นะครับ